จะสักกี่ปี ให้รอรอพี่ก็รอได้ ขอเพียงอย่าเพ้ออย่าเปลี่ยนใจ เอาหัวใจไปให้ใครขอร้อง อดทนตั้งนานรอสุขดังฝันเป็นคู่ครองเพราะความรักที่คงไม่ปองพ่อเนื้อทองของฉัน จะสักกี่ปี ให้รอตรงนี้ก็รอไว้ ก็รอมาแล้วตั้งมากมาย จะรอเรื่อยไปให้เธอสงสาร โปรดจงเห็นใจ อย่าตัดเยื่อใย มีต่อกัน เพราะความรักที่คงมัน ไม่พันไม่แปรแม้สักนาที รักเธอไม่คลายสุดหัวใจสุดหัวใจจะหลับตานอนครั้งใด ยังส่งใจไปหาทุกที รักเธอไม่คลายสุดหัวใจเปี่ยมล้นคำปี
เดี๋ยวผมจะพาไม่ต้องเปิดหรอกเดี๋ยวเราเปิดเอง สำหรับวัยรุ่นที่มาเที่ยวงานนี้นะ
แม่นหยังบัด
ไม่ต้องมามีเรื่องมีราวเลย เอ็ม เจ็ดสิบเก้า เราเตรียมพร้อมหมดแล้ว
โอ้
อ่ะขอให้ดูมุ่นอุ้ยปุ้ยบันเทิงศิลป์ให้อยู่ในความสงบนิ่งๆใครจะเต้นก็ห้ามไปเหยียบตีนกันถ้าจะเหยียบตีนกันไปเหยียบกับระเบิดกูที่ครูฝังไว้นู่น
มาคือบักเลียนต่ำต้นกล้วยแท้บุ
เอาละนะพูดเรื่องหลุมนิดหน่อย ไอ้ที่กดร้องไว้น่ะกูขุดแย่เฉยๆกูไม่ได้ข้ามเขต แค่ขุดแย่มันรู้มันยาวแปลมันไกล
จักแม่นบ่แม่นดอก
แค่ขุดแย่ก็หาว่าเราขุดร่องข้ามเขต ถมแล้วถมแล้ว
มันคือบักนั่นอีหลีนี่เดียวนี่
ใครคนละคน
คนละคนบ่
คนละคน
แล่นต่ำต้นกล้วยเก็บบ่มื้อนี้ เอ้ยบ่มารอดบ่ต้องอายดอก
คนละคน
ล่มมาสั่นเว้ย ไปแต่จากอายคนคือหยังนี่แหม่
ใช้ไม่ได้แล้วนะครับ แต่เราขอแสดงความดีใจครับหนึ่งล้านแปดบาท ถึงเดือนแล้ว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 โอ้ย สวดสวดครับพี่น้องสวดสวดวันนี้อยากให้ลูกสาวขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
เอฟ ซี พลังเงียบ ทุกยอดที่โอนเข้ามา
ค่ะ
ในระยะเกือบสองเดือนนะครับอ่ะขอบคุณ
ลากาขอขอบคุณพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี พลังเงียบทุกคนเด้อค่ะเด้อกะตั้งแต่ลาก้าวเข้ามาในวงการนี้เนาะค่ะเนาะกะ
ครับ
มีพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี คอย support ลาอยู่ตลอดแล้วก็ทุกมื้อนี้ตั้งแต่มื้อที่ลาจำได้ก็แม่ว่า เคยไปลองล่ำตามตลาดตลาดนัดจังซี้
จ้า จ้า
ก็มีโอกาสแล้วก็ก็ขอขอบคุณบอสพ่อโจ
จ้า
พ่อนนท์แล้วก็ เอฟ ซี พลังเงียบทุกคนที่ให้โอกาสหนูเนาะค่ะเนาะ
จ้า
กะมื้อนี้แล้วก็สร้างบ้านได้แล้วสิ่งที่เราอยากได้ก็คือ บ้าน มีบ้านมีรถเหมือนคนอื่นเขาแล้วก็
จ้า
หนูก็เฮ็ดได้ภายในแค่สองปี
สุดยอดสุดยอด
คนที่อยู่ด้านหลังหนูก็คือพ่อกับแม่แล้วก็
จ้า
พ่อการชัยทุกคนแล้วก็ครอบครัวสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนที่ให้กำลังใจหลามาตลอดเนาะค่ะเนาะแล้วก็ขอขอบคุณพ่อพ่อแม่
จ้า
เอฟ ซี พลังเงียบทุกคนแล้วก็ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนนะคะเด้อที่สนับสนุนหลาทุกอย่างเพราะว่า
ยังเข่าตานะ
เอามันเป็นหยัง
โอ้ยกระดาษเข่าตาแล้ว
กำลังสิซึ้ง ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่ support แล้วก็คอยสนับสนุนอีหลาทุกด้านบ่ว่าหลาสิเฮ็ดอีหยังมีกิจกรรมอีหยังบ่พ่อแม่ เอฟ ซี ก็สนับสนุนตลอด
จ้า
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะอีหลาก็ขอให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำๆรวยๆเด้อค่ะเด้ออยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้หลาแบบนี้ไปตลอดเด้อค่ะเด้อขอบคุณค่ะ
สวัสดี
ป่านนี้ตัวพี่ไปอยู่ไหน รู้ไหมว่าใครเขาเป็นห่วงหลายปีที่พี่ไปเสี่ยงดวงอยู่เมืองหลวงคูเวตประเทศไกล
ครบปีแล้วพี่ไม่มีข่าวจะจากบ้านเราเลยนะน่าสงสารคนรอนี่หนอเป็นห่วงใยทำไมเงียบหายไปกับโลก ส่งไปนั่น ไปนั่นคือหัดมาแต่ปีก่อนบัดบ่เห็นพี่ย้อนพี่ยอดขึ้นยานนาไทยหรือว่าอายถึงไว้แห่งสงครามจะได้จบชีวิตจะมิดเลยบ่ใช่เออ
หากยังไม่ตายพี่ชายจดหมายส่งมา ห่วงพี่นักหนา ข้าวปลากินไม่ลงเลย ไปอยู่ศรีสะเกษมีเหตุอะไรพี่เอ๋ย ไม่กลับมาเลย ลงเอ๋ยกับใครหรือยัง
ยกมือขึ้นบายบายเป็นความหมายบายลาก่อนลาก่อนลาก่อน บ่นาน ดอกบางอ่อนไอสิย้อนกลับคืนมา ไอห่างเจ้าเพียงแต่กายส่วนหัวใจยังอยู่กับนาง ขวัญใจไอ้หนุ่มบ้านนาอย่าได้โศกาเลยนะคนเดียว คำมัน สัญญาบ่ลืมดอกนาบ่ลืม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 โรรักที่แสนปลื้มยังดูดดื่มในดวงฤดีกลิ่นฟางนางหอมดอกพยอมกลางเดือนสี่ยังจำได้ดีร้อยวันพันปีกะสิบ่ไหลเลิกนา เฮ้ยเฮ้ย หากคิดหอดอายเดือนง่ายง่ายให้น้องแนมเบิงแนมเบิงแนมเบิง เดือนนี้เกินอยู่ถึงฟ้าสิส่งทาง อายกะสิเป่านอนเบิ่งดาวดอกบ่ห่าง ดวงเดือนเสมือนดังหน้านางสองเราต่างส่งใจหากัน เฮ้ยเฮ้ย ก่อนจากเจ้าไกลขอสั่งไว้แน่จักหน่อยแน่จักหน่อยแน่แน่จักหน่อยคือฮอดอายเพียงน้อยนานนานหน่อยแน่เด้อจอมควัน อย่าเฝ้าเปลี่ยนใจ มีแฟนใหม่ละหนีไปจากกัน คงอีกไม่นานโทษตาบานอายสิมา
วันนี้ขอบคุณมากมายนะคะสำหรับค่ำคืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ
ครับจบลง นะครับไปด้วยดีนะครับขอบคุณ นะครับ Energy Light นะครับ ขอบคุณอาจารย์นักดนตรีสมศรีการดนตรีนะครับอาจารย์บาสนะครับแล้วก็ขอบคุณศิลปินทุกคนขอบคุณครอบครัวน้องอิงพ่อเอกแม่หน่อยขอบคุณแม่ครัวนะครับขอบคุณผู้อยู่เบื้องหลังทุกคนนะครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับที่อยู่ทางบ้านวันนี้ยอดสูงสุดถึง สี่หมื่น กว่าคนชม สุดยอดเลยครับ เดี๋ยวมีโอกาส เราจะ คงได้พบกันใหม่ นะครับแล้วก็ฝากพี่น้องไปเบิ่งมาไลพวงล้านสวยๆในวันปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพงวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนนะครับ